สาวยโสธร ใจห่ำหอนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเคียงอ้ายปีกลาย งานบุญบั้งไฟวิมานสวนแทน แหงนเบิ่งองค์นาค คู่องค์คันคาก แต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสน ตกลงดินแกนเด้ใจพังพัง ฮอดบุญเดือนหกยามฝนตกห่ำพื้น น้องได้ยืนสะอื้น จนใจจื้นหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวไห้ยาวๆ ตัวน้องมารอ บ่รู้โตนน้องบ่ เจ้าผู้เตอตะละลอลอลอง เหลียวเบิ่งคนฮ้อง เสียงจวดจุดบั้งไฟแสน น้องได้ยืนคอแหงน แนมเบิ่งแผ่นพื้นก้อนขี้ฟ้า มันเชื่อบ่ได้ สาดผู้ชายอ้อนคำวาจา สักแม่น้ำทั้งห้า มาเว้าสัญญาให้เฮาคิดนำ เสียงดังต่ำ ดังต่ำ ดังต่ำ กะละว่าดังต่ำ อีมาลุ่มบุมบาม คนวิ่งสนั่น เสียงดังต่ำ อีมาลุ่มบุมบาม คนวิ่งสนั่น พุ่งทะยานไฟแตกอยู่หาน กะเลยย้านสั่นสาย คือจั่งอ้ายจูดใส่ตำใจ เจ็บคักหลายนะละคักคักหลาย พี่ชายลืมน้อง เครือของน้องเนาะคำเว้าของเพิ่น พอกระเทินอย่าเว้าให้นางเศร้าห่วงหา เห็นบั้งไฟแสนตั้งท่า สาม สอง หนึ่ง ไป อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟลอยไปนำลม ละละลมลมลม ลมตีฟ้าดังมาทมทม ละละลอยลอยไป ตกวางใจให้อ้ายลุบลม สั่งหลายเที่ยวเว้า